ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีพร้อมเปิดให้บริการแล้ว ตามแนวคิด UBRU 2022 MICE University ตอบสนองความต้องการในการใช้บริการและการจัดกิจกรรม ทั้งส่วนงานภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย ทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ภายหลังจากที่มหาวิทยาลัยดำเนินการซ่อมบำรุง และปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคของอาคารสวครั้งใหญ่รวมทั้งปรับปรุงงานตกแต่งภายในให้มีความสวยงามและทันสมัย โดยบูรณาการกับการเรียนการสอนของนักศึกษาสาขาวิชาธุรกิจโรงแรมและที่พัก และสาขาวิชาต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้บริการแก่หน่วยงานต่างๆ และพัฒนาประสบการณ์วิชาชีพของนักศึกษาไปพร้อมกันตามมาตรฐานสากล ว่าที่ร้อยตรีหญิงก้องกิดากร ต่ายนิน พนักงานต้อนรับส่วนหน้า ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีกล่าวว่า อาคารศูนย์ศิลปวัฒนธรรมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี หรืออาคารสวแห่งนี้ ก่อตั้งมานานและได้มีการปิดปรับปรุงไปกว่า 2 ปี โดยมีการพัฒนาให้เป็นรูปแบบที่ทันสมัยขึ้น มีความสะอาดเรียบร้อย ปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคต่างๆให้ดียิ่งขึ้นมีบริการโรงแรมที่พักในชื่อ UBRU Hotel ซึ่งประกอบด้วยห้องพักจำนวน 36 ห้อง บริการห้องพักราคาประหยัด Standard Room ราคา 650 บาท Superior Room ราคา 800 บาท Suite Room 1,250 บาท บริการพร้อมอาหารเช้า 2 ท่าน 1 ห้องต่อ 1 คืน ซึ่งจุดเด่นของที่พักแห่งนี้ผู้เข้าพักจะสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของเมืองอุบลในมุมสูงได้อย่างชัดเจนนอกจากนี้ยังมีบริการห้องประชุมพิมานทิพย์ชั้น 7 รองรับคนเข้าใช้บริการสูงสุดจำนวน 400 คน ห้องประชุมบัวทิพย์ชั้น 4 ห้องอาหารกาบบัว ร้านกาแฟ UBRU Coffee และโรงละครขนาด 400 ที่นั่ง บริการภายใต้สถานที่ที่ตกแต่งอย่างสวยงาม ร่วมสมัย และมีเทคโนโลยีมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไร้สาย Wi-Fi สัญญาณแรงทั่วทุกพื้นที่ของอาคารสำหรับผู้ที่สนใจข้อมูลการให้บริการ สามารถโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 045 352 031 หรือติดตามข้อมูลได้ที่เพจ UBRU Hotel ราชภัฏอุบลราชธานี
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อว่าที่ร้อยตรีหญิงก้องกิดากรไต่นินนะคะ เป็นพนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ประจำศูนย์ศิลปวัฒนธรรมกาญจนาภิเษกนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ UBRU Hotel ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมกาญจนาภิเษกของเรานะคะ ก็คือก่อตั้งมาได้ประมาณ 20 กว่าปีแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ดำเนิน พวกกิจการงานโรงแรมงานประชุมสัมมนาอะไรมาตลอด จนกระทั่งประมาณ 2 ปีที่แล้วเราได้ปิดปรับปรุงไปนะคะ ด้านสาธารณูปโภค แล้วก็น้ำไฟต่างๆ แล้วก็โครงสร้างนิดหน่อยนะคะ จน เมื่อประมาณปีที่แล้วเราได้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าการกลับมาเปิดบริการในครั้งนี้มีความพิเศษเพิ่มเติมก็คือว่า เราจัดให้เป็นสถานฝึกประสบการณ์วิชาชีพ กับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกด้วย น้องๆนักศึกษาที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่นี่โดยหลักเลยนะคะ จะเป็น น้องจากสาขาวิชาธุรกิจโรงแรมและที่พัก แล้วก็น้องจากสาขาวิชานาฏศิลป์และการละครของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ ก็คือเป็นคณะหนึ่งในมหาวิทยาลัยของเรา ขอนำเสนอเบื้องต้นก่อนห้องประชุมนะคะ ในตอนนี้เราจะมีห้องประชุมใหญ่ก็คือ Convention Hall อยู่1ห้อง ก็คือห้องพิมานทิพย์ ห้องนี้จะใช้จัดเลี้ยงงานแต่งจัดประชุมสัมมนาขนาดใหญ่ แล้วก็ยังเคยเป็นห้องรับรองคณะรัฐมนตรีสัญจรด้วยนะคะ รองลงมาจะเป็นห้องที่เล็กลงมาหน่อยนะคะ ก็จะเป็นห้องประชุมที่เราจะเรียกกันว่าห้องบัวทิพย์1ห้องบัวทิพย์3นะคะ อันนี้ก็คือรองรับการประชุมจัดสัมมนาในการที่เป็นกลุ่มย่อยนะคะ การประชุมการใช้ห้องประชุมของเรามีบริการทั้ง ห้องเปล่า หรือว่าบริการทั้งอาหาร แล้วก็อาหารว่างด้วยนะคะ คนให้บริการก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ แล้วก็รวมถึงน้องๆนักศึกษาที่ฝึกประสบการณ์ด้วยนะคะลำดับต่อมาก็จะเป็นโรงละครนะคะ ก็ใช้จัดแสดงจัดละครทั้งให้บุคคลภายนอกเข้ามาใช้บริการ และนักเรียนนักศึกษาของเรากับคณาจารย์ได้ใช้ฝึกประสบการณ์ หรือว่าใช้พื้นที่ในการเรียนการสอนจริงนะคะ ตึกของเรานะคะจะมีทั้งหมด 7 ชั้น ห้องพักของเราจะอยู่ที่ชั้น 5 แล้วก็ชั้น 6 นะคะ รวมทั้งหมดจะมีอยู่ 36 ห้อง ห้องพักก็จะมีประเภท standard นะคะ standard เริ่มต้นที่ 650 บาท มีทั้ง standard เตียงเดี่ยวแล้วก็เตียงคู่นะคะ แล้วก็ห้อง superior ราคา 800 บาท ห้องสวีทนะคะ 1,250 บาท ทุกห้องเราจะให้บริการพร้อมอาหารเช้านะคะ amenities แล้วก็จัดหาให้นะคะ ก็คือทุกห้องจะเหมือนกัน แล้วก็คุณลูกค้าสามารถถือแต่กระเป๋าแล้วก็เข้ามาอยู่ได้อย่างสบายๆนะคะ คนให้บริการก็คือเจ้าหน้าที่ของศูนย์ศิลป์เรา แล้วก็นักเรียนนักศึกษา ซึ่งจะมีอยู่ตลอดทั้งปีนะคะ อาจจะมีบ้างในบางช่วงที่น้องๆปิดเทอม ก็จะมีบ้างประปรายนะคะ แต่ไม่เยอะ แต่ว่าเราจะเห็นน้องๆนักศึกษาหลายๆสาขาเลยนะคะ จะเดิน ตามอาคารตามชั้นต่างๆนะคะ เพราะว่าอาคารแห่งนี้เราให้นักเรียนนักศึกษาใช้บริการพื้นที่ทำกิจกรรมได้ฟรี หรือว่า co-working นะคะ แล้วก็ start co-learning space ด้วย ตั้งแต่ชั้น 1 ถึงชั้น 6 ก็คือว่าเราให้บริการนักศึกษาฟรีตลอดไม่คิดค่าบริการนะคะ แต่ถ้าเป็นบุคคลภายนอกก็คือจะมีค่าบริการตามความเหมาะสมค่ะ ชั้น 2 ของเรานะคะเราขอนำเสนอก็คืออย่างที่ห้องที่เรากำลังถ่ายทำอยู่นี้นะคะ ก็คือเป็นห้อง UBRU Hotel Cafe นะคะ เป็นสถานที่ใหม่เลยก็ว่าได้ที่เราเพิ่งจัดสร้างขึ้นหลังจากที่เรามีการรีโนเวทเสร็จ เพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบ การฝึกประสบการณ์วิชาชีพของนักศึกษาด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นสถานที่ที่ใช้ได้จริง นักท่องเที่ยวหรือว่านักเดินทาง ครูบาอาจารย์บุคลากรนักเรียนนักศึกษา สามารถเข้ามาใช้บริการห้องนี้ได้ เครื่องดื่มเราก็เริ่มต้นที่ 35 บาทนะคะ มีแบบร้อนแบบเย็น ก็ได้ทั้งจากพี่บาริสต้าแล้วก็จากนักศึกษาเอง นักศึกษาที่เข้ามาฝึกงานที่นี่นะคะ หรือว่าฝึกประสบการณ์นั้น จะสามารถชงกาแฟหรือว่าชงเครื่องดื่มได้จริงนะคะ ก็คือเราจะเน้น การลงมือทำจริงนะคะ เน้นเรียนรู้จริง แล้วก็ปฏิบัติจริงนะคะ อีกห้องหนึ่งนะคะก็คือห้องกาบบัว เป็นห้องอาหารที่เรามีมายาวนานพร้อมตึกเลยนะคะ ห้องนี้ใช้รับประทานอาหารเช้า กลางวันแล้วก็อาหารเย็น หรือแม้กระทั่งการจัดเลี้ยงขนาดย่อมนะคะ เราก็มีบริการให้นะคะ ผู้ดูแลก็จะเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็นักศึกษาเหมือนกันนะคะ เพราะว่า อย่างที่นำเรียนไปเบื้องต้นก็คือตึกเนี้ยเน้นย้ำที่ ให้นักเรียนนักศึกษาได้ใช้สถานที่ได้ใช้ประโยชน์จากไม่ว่าจะเป็นกิจการห้องพักห้องประชุม จัดเลี้ยงสัมมนาห้องกาแฟนะคะ หรือว่าสถานที่ต่างๆ เราเน้นย้ำที่นักศึกษา แล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ ได้เข้ามาใช้บริการ แล้วก็ได้ปฏิบัติการจริง ได้ใช้ประโยชน์จริงจากสถานที่แห่งนี้นะคะ ค่ะศูนย์ศิลปวัฒนธรรมกาญจนาภิเษกนะคะ หรือว่า UBRU Hotel ของเรานะคะ มีช่องทางการติดต่อสื่อสารได้ทั้งหมด 3 ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกก็คือหมายเลขโทรศัพท์ 045-352-031 นะคะ หรือว่าถ้าเป็นบุคคลภายในก็สามารถกดที่ 2031 ได้เลยนะคะ ช่องทางที่ 2 ก็คือ Facebook Fanpage นะคะ ชื่อว่า UBRU Hotel ราชภัฏอุบลนะคะ ช่องทางที่ 3 ก็คือLine แอด นะคะ ก็คือ UBRU Hotel 2021 เราจะมีข้อมูลเกี่ยวกับห้องพักห้องประชุมห้องสัมมนา แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ที่นักท่องเที่ยวหรือว่าแขกผู้มีเกียรติเคยมาใช้บริการของเรา แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ขอฝากไว้ หากท่านผู้มีเกียรติหรือว่าแขกทุกท่านคิดว่าไม่ตรงปกหรือเปล่า อาจจะจัดเฉพาะถ่ายทำไหม สามารถ walk in เข้ามาขอดูสถานที่จริงของเราได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ยังไงก็ขอฝากทุกท่านนะคะ หรือว่าท่านผู้ชม มาเป็นกำลังใจแล้วก็มาใช้บริการเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ทางเรายินดีแล้วก็พร้อมให้บริการทุกท่านตลอดเวลานะคะ ขอเพียงท่านติดต่อมาหรือว่า ถ้าจะเข้ามาตอนไหนก็สามารถติดต่อมาได้ก่อน หรือว่ามาได้เลยก็ได้ เพราะว่าเราจะมีพนักงานคอยบริการอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็รวมถึง ลูกหลานของเราด้วยที่ฝึกประสบการณ์อยู่ที่นี่ที่จะเป็นเสมือนพนักงานคนหนึ่งที่คอยให้บริการท่านนะคะ ก็ขอฝากศูนย์ศิลป์ให้ทุกท่านได้เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ เราก็จะยินดีแล้วก็มีความสุขแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ